ประยงกับการสืบสานภูมิปัญญา นอกจากการสอนให้ญาติพี่น้องเพื่อนบ้าน สามารถแกะสลักเหง้าไม้ไผ่เป็นอาชีพได้แล้ว ประยงได้เป็นวิทยากรสอนนักเรียนโรงเรียนวัดท่าด่าน ซึ่งอยู่ในพื้นที่เดียวกัน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2539 ถึง 2545 ได้ร่วมกับศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดนครนายก ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมือง นครนายก จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น วิชาการแกะสลักตอไม้ไผ่ ในปีพุทธศักราช 2541 มีผู้สนใจใคร่เรียน โดยรู้จักประยงจากช่องทางอื่น คือโทรทัศน์ และอินเทอร์เน็ต ติดต่อขอเรียนด้วย สำหรับโทรทัศน์นั้น
มีทีวีรายการหนึ่งของ โรงเรียนวังไกลกังวลที่หัวหินน่ะโรงเรียนในหลวงอ่ะ
อ๋อ อ่า
เขามาทำสารคดีที่นี่
อืม
แล้ว รายการศึกษาทัศน์รายการเขาอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็ออกไปทั่วประเทศเลยออกดาวเทียมด้วย
อืม
มาคนดูปุ๊บคนไหนมันตกงานมั่งอะไรมั่งเนี่ยดูทีวีปุ๊บก็เลยมาพักที่นี่ เชิงมาเที่ยวด้วย
อ่า
แล้วก็มาพักด้วยแล้วก็มาเรียนด้วย ดูในอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ของไทยตำบล .com ไง
อืม
พอดูเสร็จปุ๊บเอ้ยไปทำรายงานส่งอาจารย์ก็มานอนที่นี่สักคืนนึง
อืม
นะครับพวกกรุงเทพอ่ะนักศึกษาที่กรุงเทพ
ประยงบอกว่า คนที่แกะสลักเหง้าไม้ไผ่ส่วนใหญ่ จะเรียนจากตนเอง หากเป็นคนรุ่นใหม่ๆ จะเรียนต่อจากลูกศิษย์ของตนเอง ทุกวันนี้ จึงไม่มีปัญหาเรื่องการสืบสานภูมิปัญญา เนื่องจากประยงได้ถ่ายทอดให้กับเพื่อนบ้านจำนวน9คน ถัดจากนั้น จึงมีการสืบทอด สืบต่อกันไป ส่วนลูกชาย2คน ก็สามารถแกะสลักเหง้าไม้ไผ่ได้ นอกจากนี้ ในปัจจุบัน ประยงก็พร้อมที่จะสอนให้กับผู้สนใจศึกษาอย่างไม่หวงวิชา
หวงได้ไงก็หมายตั้งแต่แรกก็ไม่หวงละถ้ามาหวงตอนหลัง <laughs> ใช่ไหมมันไม่ถูกแล้ว
ประยงไม่ได้จดทะเบียนสิทธิบัตรทางปัญญา เพราะ
มันไม้ไผ่มันไม่คงที่อ่ะ มันไม่คงที่คือมันมีเล็กมีใหญ่มีบิดเบี้ยวมีสั้นมียาวหน้าตาแกะออกมาแต่ละหน้าก็ไม่เหมือนกัน
อืม มันกำหนดยาก
แต่ไม้ไผ่ทุกอันไม่เหมือนกันแถมแกะด้วยมือก็เหมือนเขียนหนังสืออ่ะคนนึงเขียนก็หน้าไปอย่างนึงแต่เราเขียนก็หน้าอีกอย่างนึงจะไป
อืม
แต่ประยงก็จดทะเบียนเครื่องหมายการค้า เป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นสินค้าของตน เพราะมีคนทำขายหลายคน เพื่อรับประกันคุณภาพของสินค้า